ชุดหน้าแล้วล่ะ
ค่ะ
เท่าที่ฟังไม่ทันนะฮะ
ไม่ทันก็เดี๋ยวเขาก็คงเสนอต่อแต่ว่าอย่างที่คุณสุภชัยบอกว่าก็คือใครเป็นรัฐบาลก็ควรจะต้องเร่งผลักดันกฎหมายนี้ให้ออกมาเพราะว่ามันก็จะมีเงื่อนอะไรต่างๆที่มันต้องสอดรับกับกฎหมายพอไม่มีแล้วก็อาจจะมี
แต่ผมติดใจนิดนึงที่ผ่านมาเป็นกู๊ดบอย
ปัญหาในภายหลังนะคะ ค่ะ
แต่วันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ดีด้วยจะเป็นแบดบอยด้วย มันจะไปแซดเอาช่วงเลือกตั้งนะครับ
อาจจะทิ้งบอมทิ้งอะไรนิดนึงนะคะช่วงสุดท้ายต้องทิ้งทวนกันหน่อยนะคะ
รอดูวันนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหว2พรรคการเมืองครับที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของคุณตะวันและคุณแบมสองนักกิจกรรมเยาวชนที่ตัดสินใจอดข้าวอดน้ำแล้วก็ปฏิเสธการรักษาพยาบาลเพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวและ
ค่ะ
ความสิทธิความเป็น ผู้ถูกกล่าวหา
ค่ะ
ในคดีทางการเมืองนะครับเมื่อวานนี้พรรคก้าวไกลไปยื่นหนังสือถึงประธานศาลฎีกานะครับไปทวงถามถึงแนวทางการให้ประกันตัวผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาในคดีทางการเมืองคนที่ไปก็นี่เลยฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ครับคุณพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ก็ไปด้วยไปยื่นหนังสือครับ ใจความที่พรรคก้าวไกลสื่อสารเมื่อวานนี้คุณพิธาเป็นผู้อ่านเนื้อความนะครับก็ตั้งคำถามว่าศาลไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในผู้ต้องหามาตรา112และ116ทั้งที่ยังไม่มีคำพิพากษาว่าได้กระทำผิดจริงตามคำฟ้อง เป็นคำสั่งที่สมควรหรือไม่นะครับระหว่างการยื่นหนังสือก็มีตัวแทนจากประธานศาลฎีกาออกมารับหนังสือครับทำให้คุณรังสิมันต์โรม คุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงแนวทางการปฏิบัตินะครับทั้งสองคนก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ตอบชัดเจนก็ให้เพียงชื่อแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์สำหรับการติดต่อภายหลังเท่านั้นนะครับ
ส่วนอีกพรรคหนึ่งค่ะเพื่อไทยนะคะเมื่อวานกลุ่มกิจกรรมเขาก็เดินสายไปพบแกนนำพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้สนับสนุนความเคลื่อนไหวให้แสดงจุดยืนต่อการแสดงออกของตะวันและแบม
ครับ
หลังจากหารือกันที่พรรคเพื่อไทยคุณบุ้งนะคะหรือคุณเนติพรเนี่ยก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะเลื่อนวาระการพิจารณาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายของศาลและกระบวนการยุติธรรมเนี่ยขึ้นมาพิจารณาในที่สภาเนี่ยวันนี้ ส่วนเรื่องท่าทีการประกันตัวผู้ต้องหานั้นน่ะพรรคเพื่อไทยเองบอกว่า จะพิจารณาเรื่องนี้ในนามพรรคเบื้องต้นก็จะให้สสเพื่อไทยนี่แหละไปช่วยยื่นประกันตัวนักโทษทางการเมืองคดี 112 ที่ถูกควบคุมคุมขังอยู่ด้วยนะคะพรรคจะให้คำตอบเรื่องนี้สัปดาห์หน้า
ครับ ครับ
ส่วนมาตรา 112 และ 116 นั้น กฎหมายนี้เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้แก้ไขได้ด้วยตัวเองภายใน2 วันพัน2 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องใช้เวลา
คือมันไม่เร็วขนาดนั้นฮะ
ก็ต้องรอดูท่าทีอีกครั้งหนึ่งหากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลก็จะเปิดพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้มีการพูดคุยแล้วก็ถกเถียงถึงปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้กันนะคะ
มีสาระสำคัญทางกฎหมายที่พรรคเพื่อไทยเขาหยิบยกมาพูดนะครับเขามองว่า ข้อเสนอเรื่องกฎหมายมาตรา112กับ116พรรคเพื่อไทยมองที่มาตรา116ว่าเป็นความผิดที่เรียกว่ายุยงปลุกปั่นเป็นกฎหมายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุดจนถูกเรียกว่าครอบจักรวาลมีองค์ประกอบหรือการตีความกว้างอันนี้การแก้ไขในมุมมองพรรคเพื่อไทยเขามองว่ามันน่าจะทำได้เพียงแต่ว่าในกรณีมาตรา 112 พรรคเพื่อไทยเขามองว่ามาตรานี้บัญญัติขึ้นเพื่อคุ้มครองประมุขของรัฐควบคู่กับประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับที่ยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขการแก้ไขจะมีความหลากหลายทางความเห็นในสังคมนะครับมีความแตกต่างทางความคิดแบบสุดขั้ว พรรคเพื่อไทยก็เขาใช้คำว่าอาจเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อกันยากที่จะหาบทสรุปในทางสันติ การแก้กฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและรัฐสภาที่ควรจะเป็นองค์กรรับผิดชอบนะครับพรรคเพื่อไทยเขาเลยพูดถึงมาตรา 112 บอกว่า พรรคเห็นว่าการปรึกษาหารือกันในแนวทางบังคับใช้จะเป็นทางออกหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาได้ในเบื้องต้นไม่อาจกระทำได้โดยลำพังของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้นนอกจากนั้นยังเห็นว่าควรสนับสนุนผลักดันให้สังคมร่วมกันพิจารณาประเด็นนี้นะครับ ถ้ามองตามนี้ก็คือถ้าจะเรียกร้องให้ยกเลิกเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้บอกว่าจะทำแบบนั้นถ้าจะบอกว่าให้แก้ไขให้สนับสนุนการแก้ไข ยังไม่ได้พูดตอบรับแบบชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็ยอมรับ รับปากว่าจะปรึกษาหารือกันในแนวทางบังคับใช้นะครับแนวทางบังคับใช้อันนี้พูดถึงมาตรา
ค่ะ
112 นะครับ
เห็นบอกว่าเมื่อวานในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมก็ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบด้วยนะคะว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะมีญัตติเกี่ยวกับคุณตะวันคุณแบมนี่แหละที่อาจจะมีการหยิบยกขึ้นไป
ครับ
ตั้งกระทู้ถามหรือเป็นญัตติของสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็คุณสมศักดิ์เห็นบอกเล่าให้ที่ประชุมครม.ฟังด้วยว่าสองคนนี้อดอาหารแบบมีโอกาสเสียชีวิตจริงๆไม่รับประทานอาหารเลยไม่ใช่แค่อดเพียงแต่หน้าสื่อเท่านั้น
ครับ
เกรงว่าจะเสียชีวิตด้วยนะคะคุณสมศักดิ์ก็เลยบอกว่าก็เลยต้องให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วก็เรื่องเงื่อนไขการประกันตัวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของศาลที่ไม่ได้อยู่ในหน้าที่ของเราอันนี้มีรายงานจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่บอกว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยนะคะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อไทยก็บอกว่าฝากข้อความถึงแพทย์
ค่ะ
บอกว่าอย่าปล่อยให้ ผู้ป่วยต้องเสียชีวิตไปต่อหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ติดตามอาการกันต่อก็ยังมีอาการใกล้เคียงเดิมครับทั้งสองท่านทั้งคุณแบมคุณตะวันนะครับ